สวัสดีนะครับทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่อง tawan akira นะครับ เย้ วันนี้ครับทุกคนเราจะมาลงดันแอนนี่กันมาดูกันนะครับว่าจะได้อะไร ซึ่งตระกูลวันนี้ที่ผมใช้นะครับ จะเป็นตระกูลแอคเคอร์แมนที่ skill ทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว อัปเกรดอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ รอสามสิบวิก่อน เอิม มีอะไรพูดไหม พิมพ์ กดติดตามด้วยนะครับ โอเค อีกหกวิ สอง หนึ่ง โอเค มาเริ่มกัน อือหือขอแปลงร่างก่อน โอเค เขาก็จะแปลงร่างนะครับ โอเค เราก็ต้องกดปุ่ม แบบนี้ กดให้พอดี เงี้ยเลือดก็จะลดนะครับทุกคน เออ หลบแบบซิกแซกมาก หวังว่าจะมีคนแปลงร่างเป็นไททันได้ โอ้ไม่ ไม่ไม่หรอก เปิดอันติเอ็กเคอร์แมนนะครับ ดาบต้องใช้ความเร็วสินะ โอเคทุกคน รอบแรกจะจบแล้ว เร็วมาก ไม่มีอะไรหักเลยนะครับ ขาก็ไม่หัก หัวก็ตาก็ไม่เบลอ โอเค ถือว่าเป็นเริ่มดี โอเค นี่ ผมไม่เคยดูถึงจุดนี้ อุ้ยเอเลนล่างบ้า อืม แขนแอนนี่ขาด เราต้องฟันเอเลน สู้กับเอเลนนะครับ แอนนี่ก็จะปีนหนีแบบนั้น ปีนไงให้ค้างอยู่ที่เดิม โอเค หนีเอเลนก่อนทุกคน โอเค ใครตายไปตายละ อึ๊บ ลงดันเร็วๆนะครับ รอบนี้เร็วจริง อ้อ ไม่ถึงสิบนาทีด้วยทุกคน อือ อือ ฟันไม่โดน เฮ้ย เมื่อกี้ผมฟันโดนอะไร โอเค ไม่โดนละ เอ้ย โดนขา โอเค เพื่อน เร็วๆ รีบๆ โอ้ไม่ โอเค ฉากต่อไปก็คือเราจะมา เออ โอเค ผมไม่พูดดีกว่า ให้ทุกคนดูเองนะครับ อื้อหือ ดูใช้เครื่องย้ายสามมิติเก่งมากเลย ปีนกำแพงด้วย บายบาย แอนนี่ โอเค แอนนี่ก็จะตกลงมาครับ แล้วเราก็ต้องสู้กับแอนนี่ต่อ อือ อุ๊ย ฟันไม่ได้ อ่ะ อุ๊ย โอเค แล้วก็ ชึบชึบ ฟันเรื่อยๆทุกคน โอเค คลิปนี้อาจจะจบไวหน่อยนะครับ โอเค ไปเติมแก๊สกันดีกว่า เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะ เร็วมากทุกคน หรืออาจจะมีแถมให้อีกทีนะครับ ถ้าสมมุติแต่ละคนเอาใหม่ เพราะอันนี้เร็วมาก โอเค มาช่วยแล้วเพื่อน ถึงพวกนายอาจจะทำจัดการกันเองได้ มานี่เลยอันนี้ โอเคนะครับ มาเปิดกล่องกัน รอก่อน เราก็จะ อือ แล้วก็กลับมาฟัน ลาก่อนแอนนี่ โอเค โอเค เปิดกล่องที่ยังโหลดไม่เสร็จกันนะครับ โหลดเสร็จแล้ว ดูซิจะได้อย่างอื่นที่ไม่ใช่ common ไหม โอเค เปิดกล่องแดง ใช่กล่องแดงไหมเนี่ย โอเค common กับ rare มั้ง มองไม่ทันนะครับ โอ้ไม่ โอเค เดี๋ยวผมจะไปหาให้อีกที ต้องมีใครสักคนบ้างแหละ โอเคทุกคน ถ้าไม่มีผมจะจบคลิป ต่อเซ็นเตอร์ โอเค ต้องรอนะครับ รอเกมโหลดแป๊บหนึ่ง รอ รอไม่นานนะครับ ไม่นานจริงไหมเนี่ย โอเค ระหว่างนี้ทุกคนก็อ่านคำนี้รอนะครับ มันจะนานเกินไปแล้ว มันนานไปแล้วทุกคน โอเคทุกคน งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งช่องtawan akiraด้วยนะครับ บ๊ายบาย เย้ โอเค เกมก่อนจะโหลด บ๊ายบาย